คือตามนั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย
ตีตัวเนาะกรรมกร
ทั้งแม่ทั้งลูกเอาว่าสันสื่อว่าสันนี่ เบิ้งด้วยดิอีกอะไรดิเอาอีกอะไรดิ ลูกพี่ไงสั่งมานี่
น้องเหมือน
เบิ้งหน้าข่อยก็เบิ้งอยู่นี่
เหนื่อย
มันร้อนมันร้อน นี่สำคัญอยู่หมองนี่พี่น้อง นี่เห็นป่ะนี่
เดี๋ยวขึ้นตั้งแต่เอา
นี่แม่พาคนมาเบิ้งนี่
ผู้จักว่า
นี่สำคัญหมองนี่ แม่ก็ไปเรื่อง เดี๋ยวว่าสิเดี๋ยวหูว่าความลำบากมันยากทำไหน เดี๋ยวนะ
พี่หนุ่มขึ้นไป
วัน ที่อยู่เรื่องซะยายอยู่ข้างล่าง
เขาต้องลากเลย เขาต้องลากขึ้นตามคันนั่น
วนขึ้นไป
นี่
ยายไอ้สีดันให้
นี่
ใช่
ตีตัวศาสตร์เนาะแต่ก่อนเป็นทาสเมียเดี๋ยวนี้
อีกนะ ไอ้
น้องเหมือนอยากกินข้าวแรงนะคะวันนี้นะคะ
ไม่กินครับเนี่ย
จะเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วจะมากินข้าวแรงไม่ได้นะ
ยกขึ้นก่อน ว่าสันโควิดยกขึ้น
คือแบบ
เดี๋ยวนะ
ย้ายบ้านใหม่ก็งี้เลยจ้าโอ้ยแบบสุดๆเลย
โอ้ย เอานกแล้วไปอยู่มาเนี่ย
อ่ะ วนว่างมาที่นี่ดึงมานี่
อ้าว
ว่างมาที่นี่
เฮ้ย เดี๋ยว หนึ่งสอง
ยกนิดหนึ่ง
ตีตัวศาสตร์นะ บอกแล้ว
โอ้ย โอ้ย
คือ บ้านเราก็จะรกๆนิดนึงนะคะ
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นก่อน เดี๋ยวนะ
โทรศัพท์ใครอ่ะ
ผมมั้ง
เดี๋ยวนะ
วนยกครับ
เรื่องเรื่อง
คือบ้านยังพวกเขาที่เขาทางจ้า
นี่
โอ้
พอดีเขาที่เขาทางกับสีใหญ่ไปซื้อที่หมู่อื่นโอ้
โอ้ย โอ้ย
น้องเบิร์นค่ะน้องเบิร์นน้องเบิร์นมากิน
ครับแม่
ว่า
ข้าวแรงนะ
ไม่กินครับ
กินดื่มน้ำไม่เยอะนะคะ
กินแต่ก๋วยเตี๋ยวครับไม่กินข้าวแรงครับ
จะเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วอ่ะ
อะไรเสร็จ
ซุปเปอร์สตาร์ปกติ
เสร็จแล้ว
ของเรายังไม่เคลียร์เพราะว่ามันเก็บของอะไรไม่ได้เลยของ
แล้วพวกหนูกำลังเอาตู้เย็นขึ้นไปที่อีกอยู่
ไว้ตรงไหนแม่
ไปไหนคะ ไปไหนคะ กระเป๋าอยู่ข้างหลัง ที่จริงเราต้องล็อกข้างบ้านเนี่ย
ของพี่ช่างอย่าทำลูก พี่ช่าง มีคัตเตอร์ว่ายืมสักอันหนึ่ง
เอาก็เตือนไม่เรื่องอันนี้ห้องชุดผู้ใหญ่บ้านนะคะนี่ยังไม่เอาขึ้นมาหมดนะเพราะอะไร ฮอน ออมสินสวัสดีค่ะก็ลูกสวัสดีค่ะ
จ้าสวยก่อนลูกจ้าสวย
จ้าสวยจ้าสวย
จ้าสวยก่อนเร็วๆถ้าจ้าสวยทำยังไงคะฟังจ้าสวยก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วไม่เก่งเลย
โอ๊ยอันนี้ตังอยู่ไหนเนาะตังเนาะ
นั่นดูยายมีตัง
ตัง โอ๊ยตัง
มอยมอย มอยมอย
โอ๊ยทำไมตังเยอะจังเลยเนี่ย
มอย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 ก่อน เอาแบบภาษาฟินแลนด์มอยมอย
มอยมอย
<laughs> มาขายยังวะ
มอยมอย
ไม่ว่าใช่จริงๆแม่ที่แม่หมดยาลงได้ลง
ฮ้อนจะพี่หนุ่มจะเปิดพัดลมเปิดตู้เย็น
อะไรนะแม่ เอามา
พี่หนุ่มแสงทองฟินแลนด์
ใส่เย็ด
เอาเฟซเจ้าก็ซื้อนี่ก็เพจเจ้า
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว
พี่หนุ่มเจ้าไปได้เมื่อบ้านออกเดือนนี่
กลับไม่ได้ งานยาว
เขา
เพราะซิอันนี้แล้วก็จะมีเงาอีกอยู่
จะช่วยน้องเจ้าอ่ะ
หุ่นขามุงพม่าน กะกะห้องกระจก
กับพี่หนุ่มเขาก็เคลียร์งานให้ทุกอย่างกับบีนั่นแหละไม่ว่าเอกสารอะไร ไม่ว่าประสานงานเรื่องพวกนี้คือทำหมดเลยเรื่องเช่าบ้านนู่นนี่นั่น ก็ซอยกันไปเนาะ
พรุ่งนี้แม่พรุ่งนี้อาเฮียจะเข้ามา
คือใคร
ลืมบอกเข้ามาเอกสารบ้านเรานะ
พ่อปู่ใครนะบอก
ใช่ ลูกชายจะโทรมา
พ่อปู่ใคร เป็นไม่นานลูกไส้เขาเป็นยังไงพ่อปู่ใคร
พูดรอเลย
นางอ้อ
รอเลย
มภรรยาพี่หนุ่ม
ออมสินหลีกัน
แล้วเดี๋ยวเมียงามแล้วผู้หายที่ตอนเราเดี๋ยวเมียงามพ่อใหญ่หนุ่ม ไม่เสียงดังค่ะ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะคะวันนี้ นั่นตู้เย็นไหมจะได้ไม่ร้อน ขึ้นเงินไปมันจะเอ้ยของอย่างกระเสือ
แม่ไม่ต้องออกนะแม่ เนี่ย เอาไว้นี่
วันนั้นก่อนต้องหาตู้หาอะไร
พอบอสแกให้เอาตู้เย็นลงตรงนี้
เพราะปิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เจ้าอยู่กันกันเรียกโซทอนกับเหนียวก็ไกลกันเนาะเริ่มทามานี่ก็ไกลกันเลย น้องสิทำความสะอาดบ้าน
ครับนั่นแหละผมรู้เลยว่า ไปแล้วจมในห้องมันว่า
มีคนหูตึงมากัน
ใหญ่ว่า แต่ได้งงกับเรา
พนักงานหลายถอยออมสินน้อมสินขามานี่มานี่มานี่มาหายายเร็ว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  เสียไปเลยแม่จะได้น้ำขึ้นมาไว้ แต่พี่จะบ้านไม่ได้กินน้ำเย็นใช่เหรอ
เย็นอยู่แต่ไม่เย็นจัด
ไม่กวาดมาให้นะ
เอาให้ลุงเหรอลูก
ยืนไม่กวาดเลยลูก ที่
ตู้เย็นใหม่จ้าพี่หนุ่มไปเอาก็ถามผู้ใหญ่บ้านอยู่เอารุ่นไหนคือเอาพ่อจะมาใส่ของ
เพิ่นยินอยู่ว่ามาเบิ่งเอง
งาน
อะไรนะ เหรอ
ออมสิน อันนี้ออมสินถือไปทิ้งขยะค่ะ
ที่ฟินแลนด์เขากำหนดไว้แม่ว่าต้องห่างจากผนังประมาณจากตัวเหมือนกันเนาะ
ไปนี่ เหมือนกัน เหมือนกัน
เขาก็ให้เอาชิดนะ
แมน
ไม่งั้นมันจะร้อนเกิน
มันก็มีกฎของเขาอยู่ จะร้อนเกินแต่จะไม่เอานี่ออกหรอ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเอาสินถอยดิ โอเคติดได้ ไม่ออกก็ได้แม่มันเป็นฐานมันเฉยๆหรือจะเอาออกไม่เอาออกนะเดี๋ยวจะยกให้
ป้าดพี่หนุ่มของเงินเจ้าไป ถ้าเราตีเมียดิเมียตายก็มือเลยนี่ รุ่นยกอันตู้เย็นได้ไหม
นี่
อย่าไปทะเลาะกับเราเด้อ เอามันนะ เอายุ่ง ตู้เย็นใหม่จ้า
เรียนไหมคะ
ตู้เย็นใหม่ค่ะพูดก่อนตู้เย็นใหม่ค่ะของนาริตะกับโตเกียว
กับโกเกียค่ะ
โตเกียวค่ะนาริตะกับโตเกียวค่ะ
กับโกเกียค่ะ
ของพี่ตาเหรอ
ใช่
ใช่
มันใส่ตรงไหนเนี่ย
ก็ ตรงนี้
อะไรนะลูก
ใส่ตรงนี้
แม่นี่ไปรับการให้เก็บไว้ทางไหน
เอาใส่หลังเลย เดี๋ยวใส่ ทำน้ำแข็ง
น่าจะเป็นยาก
นี่ตู้เย็นของใครคะ
ความ
ของน้องโตเกียวน้อง นาริตา
พี่ตา
พี่ตะพี่นาริตา เราต้องใช้นาริตา ต้องถึงเงินใหม่มันจะซื้อไม่เมด สู้ไป
ป๊า
แต่ละมือแต่ละเว้น
ถือด้วย
พี่หนุ่มจะใส่ใหญ่มีคนแก่หรือมั้ง
หนึ่งว่ะ อันนี้เสียเก็บไปจะทำงานมันขาด ได้ครับไป โอเคไหม
ร้อนมาก
ผมจะ ชิ้นหอยลูกหอย แปะให้ ชิ้นหอย
เพื่อได้แก้หรืออย่างมันน่าจะไม่ได้แก้เรากับพระมาหน้าเพราะอย่าง เอาดีจะไปทำอะไร เอาขายแคบหมูก่อนขายแคบหมูก่อน
ขายไหม
แคบหมูค่ะ
กินขายแค่หมูไหม
ถ้ายากแคบหมู ไม่โยนแบบนั้นค่ะ
ไม่ขายหรอ แม่เสียบเลยไหม วอร์ม
โอ้ย
มันต้องวอร์มมันก่อนไง
ก็จะเสียบเลยเสียบเลย
ก็เสร็จแล้วอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็วอร์มได้เลยไง
ก็เสียบเลยเสียบเลย แล้วก็เสียเบียร์มันใส่นี่นอนกินอยู่นี่
โอ้เลิศเลย
มือเขาจะมานะ
เลิศมาก
เปิดเพลงดังมา อ่ะมันโล่งในตรงนั้นเราอยู่แคบในห้องนั้นน่ะ